น้องหญิงแม่ไปไหนคะ
ก่อนที่จะแจ้งข้อหากับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ
แม่ไปไหนคะ
ขายของ
ขึ้นไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ คนร้ายได้ก่อเหตุงัดตู้บริจาควัดเหมือง
รถยนต์อยู่นะคะแม่ไปไหน
ไปไหนอ่ะ
แดงซึ่งเป็นเงินบริจาคที่กำลังจะมีการนำเอาไปทำหล่อเทียนพรรษา
ไปไหน
ไปวัดเชื่อมเดิม
กันเนี่ยนะครับ ขโมยเงินไปจนเกลี้ยงตู้ทีเดียวครับ
แม่ไปทำงานค่ะ ใช่ไหมคะ
พระใบฎีกาสองเมืองอธิมุตโตเจ้าอาวาสวัดเหมือง
ทำงาน
แม่ทำงานที่ไหนอะคะ
แดงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายได้ตรวจสอบตู้บริจาคในห้องรับแขกชั้นล่าง
มันพ่อ
บ้านพ่ออยู่ไหนอะคะ
กุฏิเจ้าอาวาสซึ่งถูกคนร้ายเข้ามางัดเอาเงินกว่า
พ่อ
30,000 บาทในตู้หลบหนีไป ซึ่งเงินบริจาคนี้อย่างที่บอกครับทางวัดจะเตรียม่นำไปเป็นค่าใช้จ่ายหล่อเทียน
วังโน น โน่น
แล้วพ่อไปไหนคะเนี่ย
พรรษาแล้วก็ตกแต่งขบวนรถแห่เทียนพรรษาในเทศกาล
ทำงาน
คิดถึงแม่ไหม
ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามตำรวจก็ร่วมกับเจ้าอาวาสวัดแล้วก็ทางคณะ
คิดถึงไหม
คิดถึง
กรรมการวัดตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดพบคนร้ายแต่ว่าไม่เห็นใบหน้าชัดเจนแล้วก็จะทราบ
จ้ะ
แล้วพี่นายไปไหนลูก
ครับที่จะใช้เป็นเบาะแสในการติด
ไปโรงเรียน
น้องอยู่บ้านกับใครเนี่ย
สันนิษฐานว่าคนร้ายรู้สภาพ
อยู่บ้านน่ะ
อยู่กับใครมั่ง
ภายในกุฏิเจ้าอาวาสเป็นอย่างดี และน่าจะเป็นคนเดียวกับที่เคยก่อเหตุมาแล้วก่อนหน้านี้
หืม
แล้วก็ได้เงิน